สวัสดีครับคุณผู้ชม Tip and Trick for you คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีดูประวัติกดถูกใจหรือกดหัวใจใน IG Instagram นั่นเอง อันดับแรกเข้าไปที่ Instagram แล้วไปที่โปรไฟล์ของเรานะครับ ตรงนี้ด้านล่างขวามือสุดเลยปึ๊บ แล้วกดตรงในส่วนของนะครับ3ขีดด้านบนขวามือปึ๊บ แล้วมาเลือกในส่วนของการตั้งค่า แล้วก็เลือกบัญชี เมื่อมาถึงหน้านี้ให้คุณผู้ชมปัดขึ้นนะครับ ปัดขึ้น แล้วเลือกในส่วนของโพสต์ที่คุณถูกใจปึ๊บ และนี่ก็คือนะครับโพสต์ทั้งหมดที่เราได้กดรูปหัวใจหรือว่ากดถูกใจไปแล้วนั่นเองนะครับ ในส่วนนี้ โอเค กดเครื่องหมายบวกปึ๊บ เพื่อทำการดูเพิ่มนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือนะครับประวัติการกดถูกใจนะฮะให้กับเพื่อนเรานั่นเองนะครับ ว่ากดถูกใจหรือว่ากดรูปหัวใจให้ใครไปบ้างนั่นเองนะครับคุณผู้ชม ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Tip and Trick for you ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ